เจ๊สวยมาเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ไปเรียกพ่อแม่มานั่งดูด้วยนะจ๊ะ เจ๊สวยขอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวยมาแล้วจ้า อยู่กับสวยในช่องของ เจ๊สวย V2 นะคะทุกคน อ่ะ รอบนี้ย้ายค่ายกันบ้างนะจ๊ะ มาอยู่กันในค่าย PP นะ Pragmatic นะ กับเกม โอลิมปัสนะคะ ทันเทพโอลิมปัสนะทุกคน ระหว่าง รอนะ รอว่าวันนี้คืนนี้จะได้ขึ้น stream หรือเปล่าทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูในกลุ่มกันนะคะ ว่าเขาไปเกมไหนอะไรยังไงนะ มาจ้ะ สองทุ่มครึ่ง ก็ในกลุ่มของเราก็จะเป็นกลุ่มพูดคุยนะคะ แลกเปลี่ยนเทคนิคกันนะ นี่จ้ะ น้องสล็อตก็มานะ ก็จะมี react ของ เกมนะคะ ต่างๆที่พี่ๆเขาเล่นอยู่นะ จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่สวยเพิ่งโดน อีจองส่องไปตอน6โมงทุกคน มา ใครที่สนใจตัวกลุ่มก็คอมเมนต์แรกนะคะ ปักหมุดไว้ให้แล้ว ก่อนเข้าไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องเจ๊สวย V2 ไว้ด้วยแล้วกันนะคะเพื่อนๆ สวยจะมาลงคลิปให้ดูบ่อยๆนะ อ่ะ ไปเริ่มเกมกันดีกว่าค่ะ อ่ะ มาค่ะ รอบนี้จัดชุดใหญ่นะ 10,000 จ้า ก่อนจะไป stream กันนะทุกคน bet อะไรดี อ่ะ ขอเริ่มเบาๆก่อนนะคะ 24 เนาะ turbo auto ไปเลย 50 หมุน เบิกเลิกสวยๆ ไม่ค่อยมีตัวคูณมาเท่าไหร่นะ นี่ แตกดีอยู่นะคะข้างนอกแต่ คอมโบดีแต่ตกปูนไม่ลง โอ้ scatter 3ตัว อุ๊ย สวยจ้า เขาเองแล้วหนึ่ง ก็มาดิก็มาดิก็มาดิโอ้โอ้โอ้โห ว้าวรัวๆ สีม่วง โอ้ม่วงก็ไม่ได้ คูณ7แล้วนะจ๊ะ จัดไปจ้ะ โอ้เนี่ยเวลามันแตกเยอะคูณไม่เข้า มา ก็ใช้ได้อยู่นะ โอ้แต่หลังๆแอบว่าวเยอะ เรียบร้อยจ้ะ 1,200 แต่ก็คือรับเต็มนะทุกคน เพราะเราไม่ได้ซื้อนะคะ ไม้เมื่อกี้นางเข้าเองนะ
Okay.
พอได้บวก โอ้หลังๆก็คือ ไม่ค่อยจ่าย แหวนจ้า นานๆจะได้นะ อีแหวนกับอีมงกุฎเนี่ยนะ เรียบร้อยนะจ๊ะ เทอร์โบออโต้50หมุนของเรา ก็ บวกมานิดหน่อยนะ 600 นะ เปิดเบสเพิ่ม มาล้างกระดาน ซื้อเลยค่ะ 2,800 นะไม้นี้ ทำไมตัวคูณมันไม่มาแบบ20 30 10 ยังนานๆจะเห็นดีเลยนะคะทุกคน 10 12 อะไรเงี้ย อย่าหวังคูณ100เลย มันไม่มาเด้ คูณ8 อีก8หมุน อ่ะ ดอกนี้น่าจะคุ้ม โอ้โห ให้คอมโบเดียว คูณ23นะคะ 644 บาท ตายยังเครียดเลย ซื้อไป 2,800 ทอนมา 1,000 เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยนะ เข้าเองได้นะคะ ปรับเบสเพิ่ม ซื้อค่ะ ไม้ที่2 3,600 โอ้แต่ถ้าซื้อไม้ที่2แล้วยังติดลบอยู่นี่ ควรจะพิจารณาตัวเองได้แล้วนะจ๊ะ คนบ้าอะไร ซื้อที่ไรติดลบ มา เฮ้ย ได้อยู่เด้คอมโบนี้131นะคะ คูณ9 1,182 จ้า เอาให้คุ้มนะ ไม้นี้ 3,600 นะเฮ้ย ถ้วย โอเค เขียว ได้ม่วงนะ เขียวไง โอ้ เขียวไม่ได้ จัดมาอีก 1,000 จ้า โอ้ย เหลืออีก6หมุน ว้าว เยอะ อ่ะ เหลือง โอ้โห 9 บาทอย่างเงี้ย ดูนางจ่ายดี จะเอาที่ไหนมารอดล่ะเนี่ย อ้าว มงกุฎจ้ะ คูณหน่อย ขอคูณ โอ้โห เนี่ย เวลาตัวแพงๆเข้ามันไม่ยอมคูณให้ คูณดิ นั่นไง 2 ดอกติดจ้า 3,011 บาทก็โดน 600 จ้ะ อ่ะ ซื้อเลยนะ ไม้นี้ 4,000 ไหลไปเรื่อยๆแล้ว เจ็บไม่จำย้ำเข้าไป ทำไมหลังจากแตกไปครั้งที่แล้วนะคะ ดังก็ไม่จ่ายอีกเลยว่ะ ครั้งที่แล้วเราซื้อแค่เบ็ด 18 เองมั้ง ถ้าสวยจำไม่ผิดนะ แต่เกือบ 20,000 นะคะ ซื้อ 1,800 อะ เกือบๆนะ โอ้ย ดูตัวคูณนางดิ แต่รอเพิ่ม เอาตัวคูณมาก่อน ขอคูณก่อน อ่ะ คูณ8 860 ไม้นี้ 4,000 นะทุกคน มา สีม่วง โอ้โห 1,890 มันน่าจะจ่ายให้ได้มากกว่านี้นิดนึงอ่ะ มันจ่ายน่าเกลียดเกิน คูณ อ่ะ แถมอีกสักรอบดิ โอเค ได้มาอีก 1,800 แล้วก็รอบเพิ่มด้วยนะทุกคน เพิ่มมาอีก5รอบนะคะ อ่ะ ไม้นี้ เริ่มเห็นกำไร แต่คุ้มหรือเปล่า โอ้โห กูกดเบ็ด10มึงแตกทีให้กู10บาท อ่ะ เรียบร้อยเลย ฟรีที่แถมมาก็คือว้าว 5,300 นะคะ บวกมา 1,300 ซื้อ 4,000 นะ
Okay.
6,000 จัดออโต้ ขั้นมันสักหน่อย เดี๋ยวมันจะรัวเกิน นานๆทีจะเข้าตัวคูณเด้อ เขาเล่นกันยังไงน้อย มันพวกแบบว่าคูณร้อยคูณร้อยคูณ50คูณร้อยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ผ่านไปแล้ว30หมุน เราก็สู้ชีวิตเหมือนกันนะเนี่ย ซื้อจ้ะ ไม้นี้ 6,000 บาท 6,000 บาทขาดตูด เงียบมาก โอ้โห นี่มันฟรีเกมหรือฟรีเกลือวะเนี่ย ที่ซื้อมานี่คือโดนนะ 6,000 นะไม้นี้โดนไปประมาณ 4,000 เท่าไหร่ 4,200 โอ้ มา 50 ไม่ได้ 44 ก็ได้ ซื้อแม่ม ถ้าจะแลกก็แลกให้หมดไปเลย ประเคนให้ถึงปากแล้ว ลักษณะจะตายเหมือนกันทุกคน เงียบกริบ ซื้อ 4,400 มันทอน 470 โอ้โห เจ็บกว่านี้มีอีกไหม มีก็จัดมา เอาให้ช้ำ ไป ซื้อจ้ะ จัดมาเลย โอลิมปัส ทำใจ ทำใจ อีก5หมุนทุกคน รอดไหม รอดไม่รอดก็น่าจะพอแค่นี้แหละ นะ คูณ23 285อ๋อ ล้างกระดาน อ่ะ ก็เข้าใจทำมานะ พอจะไปแล้วก็แจกเฉย 1,700จ้ะ ซื้อไป800เท่าที่นับได้นี่คือกระหน่ำซื้อมีประมาณ2ไม้ปะที่เราบวกนะ นอกนั้นก็คือตายนะคะ แห้งตายทุกคน ไม่ไหวไม่ไหว อ่ะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บสวยน่าจะขึ้น stream นะ คลิปนี้เดี๋ยวสวยลงให้ดูพรุ่งนี้แล้วกันนะคะทุกคน ไม่เที่ยงเที่ยงก็บ่ายๆนะ ประมาณนั้น ไปก่อนเลยค่ะ